ฮ้อน
หืม
<coughs> ฮ้อนนั่งก่อน
ฮ้อน
เจ้าสาวเชียงใหม่นะคะเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ งามนอกกลางจ้องนี่เนาะ
เจ้า
เจ้าอืม
พี่สาว
โอ้วิวงามดอกไม้งามเจ้า
ถ้าเจ้าเป็นสาวอยู่
เจ้าดอกงามๆเปิงกู้กับคนงาม
ปี
<laughs> เจ้า
่ สาวนี่บัดเถียงความงามความสาวน้องบัดเถียง
เจ้า เจ้าเจ้านี่อย่าง
แต่ว่าอายุไปนักแล้วเนอะพี่
โอ้มาเกี่ยว
ปี
เจ้ามาเกี่ยวกัน
เนี่ย มีเรื่องจะถามอะไร
ทำยังอ่ะ
ตังจังไฮเพิ่นฝากถามมา
ถามเรื่องหยัง
ถามว่าปี้มีเคล็ดลับอะไรอย่างทำให้
ที่มีเคล็ดลับเป็นหยังนะ
สวยกว่าวัย
หา
ใสกว่าเดิม
อืม
เพิ่มเติมคือสดใสออร่า
สดใสออร่ากินละอ่อนนะกี่นี่ นี่นะ
ละออนได้กินนะ
เออกินละอ่อน
นับถือปี้เหมือนป้อนะ
ละอ่อนที่เขาบอกว่านับถือปี้เหมือนป้อเหมือนป้อเขากินปี้กูคนนะ พี่กินละอ่อนแล้วพี่เลยเป็นอมตะอืม
นับถือปี้เหมือนป้อ
เจ้ากินละอ่อนแล้วก็ไม่ว่าเป็นอมตะนะกะ
ไปแลกกิน ก็ปี้แก่แล้วป้อก็แม่เขาก็เหรอ
ก็แก้ก็แก้แต่พี่นี่อย่างทำไมนี่อย่าง
นอกเรื่องเอาแต่แต่ปี้เอาแต่แต่น้องเคยถามเพราะว่าตังเจียงไฮ้เนาะน้องบอกคนเจียงไฮ้
นี่อย่างนี่อย่าง เจ้า
ญาติปี้น้องเอ่ยตังป้อตังแม่น้องก็ถามว่าพี่สาวสองพันอายุนักแล้วจะเกษียณแล้วเนี่ย
อ่า เจ้า อืม
จะเกษียณจะได้เงินผู้สูงอายุแล้วอย่ากะ
เจ้า พอจะได้เงินเพราะสูงอายุแล้ว
ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรอย่างเรื่องนั้นเป็นไปดีอย่างกินอ้อนะกินอ้อเอาแต่แต่เอาแต่แต่
อ๋อกินละอ่อนเอาแต่แต่เนาะกิน อ่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ฮะ
จะทำให้แบบรับสบายขับถ่ายสะดวกเนี่ยดูผิวพรรณ
เคี่ยวเอาอะเคี่ยวเอานะกะ
เจ้าไปเคี่ยวอย่างน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมึงยังมากินในพวกน้ำมันมะพร้าวน่ะอืม
กินเป็นแกนบ่ได้กะ
น้ำมันมะพร้าว กินไปแก้นมาได้ต้องกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
แล้วมึงยังอย่าง
แล้วพี่ชอบเปล่าหนุ่มว่าเปล่าห้าว
ก็ถ้าเป็นมะพร้าวเป็นแกนนี่ก็กินนุ่มๆหวานๆนะไก่อีนี่อืมไปกินอย่างเท่าๆเคี้ยวยาก
มันเบาน้อยอะเนาะ บะปะ บะเปล่าห้าวบ่ได้กะน้ำบริสุทธิ์เหรอพี่
เออ มาได้ เนอะเหมือนเอาไว้ล้างหน้ากันเท่าๆนะ
ล้างหน้าพี่
ล้างหน้าตอนพูดกันตอนใกล้ตาตอนตายพวกอะทีนี้
อ๋อถ้าอยากกิน
เอาอย่างนี้ถ้าอยากจะผิวพรรณสดใสดูแลต้องดูแลสุขภาพอย่างปี้นี่บอกคือเปิ้ลเลย
มัน มันดีอย่างใดอ๋อ
ก็มันดีอย่างไรก็รับสบายขับถ่ายสะดวกปรับสมดุลในร่างกายอะกะนี่เปิ้ลฮ้องว่าอ่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อืม
ยังมึงจะกินพ่องบอกเพื่อจะได้สมองเต็มพ่อง
พี่ ปี้นี่นะ
นี่อย่าง
สะกดคำว่าแก่ไม่เป็นจริงๆ
บ่เป็นเพราะว่างามไงเป็นอมตะ
อายุเดินหน้าบ่ถอยหลังแต่ใบหน้าเรื่องกินเบานี่ถึงยุดบ่ได้
เจ้ามาถอย กินบ้าวก็ต้องยุดมาได้บ้าวน้อยที่กินมักจวบหวานี
ป จะเกษียณแล้วก็ยังบ่ได้กะ
เลย ไปเกษียณยังจะได้เงิน
โอ้ หมู่ที่เป็นตำรวจทหารข้าราชการทำงานห้างร้านเปิดเกษียณนี่คือบ่ทำงานแล้วก็ปี้เกษียณการเป็นกระเทยเฒ่าแล้วปี้บ่กินเบาน้อยบ่ได้กะ
เจ้า ไปเกษียณนี่อย่างมาไปเลยกระเทยเฒ่ามันจะลาออกได้อีนี่
อันนี้เพิ่นชมนะว่ามันได้ถาม
เออมันเป็นกระเทยเฒ่ามันจะลาออกได้กูเคยลาแล้วเขาว่ามันลาได้ตัวขาอีกลา
อืมเวลาออกกระเทยแน่เนาะ
เออลาออกจากกระเทยตึงมาได้กูขอเป็นกระเทยกินบ่าวน้อยไปเนี่ยแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยบอกคือเปิ้ลอันบ่าวน้อยนี่จริงๆก็ต้องกินแต่ว่าอันอาหารเสริมที่กินบำรุงดูแลสุขภาพกิน
อืม
อ่ามะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไปบอกเขาเลยว่ากูกินเจ้าเอองามนี่โอ้เดี๋ยวกัน
อืม